บรรยากาศของการเชิดหนังแบบหลังโรงชนกันคือภาพแปลกใหม่ในสายตาของนายหนัง จากเคยเล่นลำพังตามงานจ้างแก้สินบน กลับกลายเป็นได้กางจอ ยกเสาตั้งโรงหนังตะลุงพร้อมกันคืนละสิบคณะ แสดงสามคืนแบบไม่ซ้ำคณะกัน ถือว่าเป็นมหกรรมการแสดงใหญ่ในรอบปีของเมืองเพชร ที่รวมกันและเล่นหุ่นและหนังไว้มากที่สุดแห่งหนึ่ง โดยเฉพาะหนังตะลุงที่ก่อนหน้านี้ลดน้อยลงไปตามยุคสมัยเพราะในห้วงเวลาหนึ่งถูกแทนที่ด้วยจอภาพยนตร์ จน ยี่สิบ ปีหลังค่อยๆฟื้นคืนมาในนามของศิษย์คณะต่างๆ เช่นมหาฟลุกลูกเพชรสอนครินทร์ คณะลอบรรเลงศิษย์ครูลาภ คณะจอศิษย์เจริญศิลป์ คณะนายพลศิษย์เชิดชำนาญ ล้วนมีที่มาจากนายหนังเก่าที่มีชื่อของเมืองเพชร
เพชรบุรีเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่สืบค้นได้เนี่ย มานานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีสำหรับหนังตะลุงที่มีมาณปัจจุบันนี้ ที่มีแสดงกันอยู่ที่ตั้งเป็นคณะกันอยู่ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าคณะเป็นรูปแบบที่สืบทอดกันมาครับโบราณอาจจะมีหลายสายแต่ก็เอกลักษณ์เอามารวมๆกันแล้ว รูปแบบคล้ายกัน
ก็หลงไหลฮะคือคือผมก็คุ้นกับพวกหนังตะลุงอะไรพวกนี้อยู่ แม้แต่หนังตะลุงเพชรบุรีนี่ผมก็เคยดูมาก่อนไม่ใช่ว่าไม่ไม่เคยดู เอ่อแต่ว่า ตอนแรกๆที่ที่ทำเนี่ย ผมก็คิดว่าง่ายๆคือ เอาตัวหนังอยู่นะแล้วก็มีจอมีไฟมันก็ถ่ายมาปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆพอถ่ายก็คือหลอดไฟใช้ไม่ได้เพราะจอจอหนังเนี่ยมันจะบางมันจะทะลุถ้าใส่หลอดไฟปุ๊บมันก็จะเห็นทันทีเลย
บันทึกถึงหนังตะลุงของเมืองเพชรเล่าย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ห้า หรือราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กล่าวถึงนายเอี่ยมและนายนกแก้ว ในหนังเดินทางจากพัทลุงมาแสดงยังจังหวัดเพชรบุรี โดยใช้ภาษาใต้และภาษากลาง ดัดแปลงลีลาจนถูกใจได้รับความนิยม จนกระทั่งเจ๊กฉายหรือในฉายแสงกระจ่างมาฝากตัวเป็นศิษย์และติดตามกลับไปศึกษาถึงจังหวัดพัทลุงเมื่อกลับขึ้นมาก็มาพร้อมกับตัวหนังหนึ่งชุด ถือเป็นต้นทางของหนังตะลุงเพชรบุรี ซึ่งปัจจุบันพัฒนาตัวหนังและการแสดงจนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างการสร้างตัวตลกที่มีรูปแบบและการพากย์เสียงแตกต่างจากหนังตะลุงทางภาคใต้
ผู้ชายเมียตัวตนจริงครับ เป็นต้นตระกูลหนังของ หมื่นเชิดชำนาญ นะครับเป็นต้นตระกูลหนังของหมื่นเชิดชำนาญแล้วครูแกเนี่ยหนังตะลุงเพชรยังใช้แสดงอยู่ครับ ยังใช้แสดงอยู่แต่ถ้าภาคใต้อะไปดูแล้วไม่มีครูแกแสดงในตัว ตลก แต่ว่าเพชรบุรียังใช้ครูแก้เป็นตัวหลักอยู่แต่ว่า ได้เปลี่ยนชื่อเพราะว่าครูพุทธ ท่านได้สั่งเสียเอาเขาไว้ ว่ารูปหนังเนี่ยเขาให้ใช้ต่อ แต่ว่าชื่อนั้นนะเขาสงวนเอาเขาไว้ไม่ให้ใช้ให้เปลี่ยนชื่อก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไอกาไอกบ
หลายปีมานี้มีการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับหนังแง่มุมต่างๆ จนพบว่าสืบรากมาจากโบราณ โดยยังพบตัวหนังอายุนับร้อยปี เก็บรักษาไว้โดยนายหนังรุ่นเก่า ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน เป็นแบบอย่างของการทำลวดลาย การตอกหนัง และทำให้หนังมีรูปแบบและสีสันด้วยเชิงช่าง โดยมีวัดพลับพลาชัยเป็นศูนย์กลางหนึ่งของการอนุรักษ์หนัง จัดเก็บหนังใหญ่หนังตะลุงตัวหนังครูในพิธีกรรมขณะที่คณะหนังทำให้ตัวหนังมีชีวิตโลดแล่นผ่านนายหนัง เป็นผู้สืบสานมนต์เสน่ห์การแสดงจากท้องถิ่น น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน